Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย เสื้อยืดห่านคู่รุ่น Air Mage แบรนด์ซุปไก่สกัดผสมถั่งเช่า โตโยต้าโคโรราคลอส ยาสีฟันซิสเทมาอัลตร้าแคร์แอนด์โปรเทค
กลับมาแล้วนะครับ Hollywood Game Night Thailand ของเรานะครับทุกวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีทางช่องสามนะครับและตอนนี้นะครับเราอยู่การแข่งขันเปตองนะครับการแข่งขันเปตองนะครับของเรา ทางนู้นทางนู้นโอ้ทางนี้ทางนี้นะครับซึ่งตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่หลังบ้านผมที่สนามหญ้าแล้วนะครับเป็นการฝึกฝนทักษะจิตใจและร่างกายให้แข็งแรงนะครับใครล้มก็ต้องรีบลุกขึ้นมาให้เร็วเพื่อรับบอลต่อกันเลยทีเดียวนะครับและเกมนี้นะครับสนับสนุนโดยไมโลนะครับเกมยิงปั๊บรับบอล เกมนี้ทีมนี้จะเล่นก่อนจะเลือกกันเองเลยนะครับใครอยู่ตรงไหนพร้อมแล้วเข้าไปข้างในครับ มันจะมีขาให้ใส่นะมันจะมีขาให้ใส่เอาขาทะลุออกมาให้ได้ พี่ว่า เออเดี๋ยวพี่จับไปให้อ่า โอเคทุกคนพร้อมแล้วนะฮะ เก้าสิบวินาทีนะครับผมภาพยนตร์ที่มาริโอเมาเลอร์นำแสดงเรามาดูกันครับว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างนะฮะของคุณโมเช่เนี่ยนะครับก็คือ
แกะไม่ออก
นี่ดึงออกมา สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักไปดูไหมเดี๋ยวจะมีคำถามมานะฮะของนิชาคือ อุโมงค์ผาเมือง
ที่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 อนันดาเล่นไงอนันดา
ของโบพี่มากพระโขนง
ครับลุงออฟ
อ่าและของไอ้นี่คือจันดารา พร้อมนะ นี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไรเตรียมตัวให้ดีครับภาพยนตร์เรื่องนี้ มีฉากจำคือเอาน้ำแข็งถูหลัง ภาพยนตร์เรื่องนี้ มีว่านธนกฤษร้องเพลงประกอบ ภาพยนตร์เรื่องนี้ พระเอกเป็นทหาร ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของสาวมอต้นแอบหลงรักรุ่นพี่ในโรงเรียน ภาพยนตร์เรื่องนี้เสนอเรื่องราวที่อยู่ในอาณาจักรสุโขทัย ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคดีฆาตกรรมและข่มขืน แม่ ลงมามาเด้งตรงนี้แล้วเข้าไปข้างใน ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำรายได้สูงสุดในประเทศไทย
มาค่ะขนม
ภาพยนตร์เรื่องนี้นิวชัยพลรับบทเป็นเพื่อนซี้ของพระเอก
ไปไป
ไกลไป
คนละทิศเลย
ต่อเลยต่อเลยเก้าสิบวิเดี๋ยวหมดเวลาภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับรางวัลเทศกาลเทศกาลหนังที่ประเทศอิตาลี
เอาไว้ก่อนเอารางวัล
ภาพยนตร์เรื่องนี้แม่ของพระเอกเสียชีวิตหลังจากที่คลอดพระเอก ได้ เก่งมากภาพยนตร์เรื่องนี้โอ้โห ถือว่าสุดยอดครับ สุดยอดเลยทีเดียว ได้ไปทั้งหมดนะฮะแปด ข้อเพราะฉะนั้นคูณสองเท่ากับสิบหกบวกเก่าอีกแปดนะครับเป็นยี่สิบสี่คะแนน ถูกต้องครับอ่ะปล่อยลงได้แล้วฮะตะกี้พวกคุณสบายๆนะครับทีมต่อไปเป็นทีมของคุณทราย เชิญครับเชิญ นี่คือค่ายกลที่เขาเตรียมมาแล้วครับของพวกคุณคือภาพยนตร์ที่เต๋อฉันทวิชช์นำแสดง ของอเล็ก
ปิดเทอมใหญ่
เรื่อง ปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่น อันนี้คือ กวนมึนโฮ ของบอยอ่ะดึงขึ้นมาเลยอันข้างนอก พรจากฟ้า แฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียว พร้อม เริ่ม ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกของนายณภัทร
ใครวะ
พรจากฟ้าพรจากฟ้าภาพยนตร์เรื่องนี้พระเอกเป็นพนักงานฝ่ายไอที เออ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีโซระอาโออิร่วมแสดงด้วย ภาพยนตร์เรื่องนี้นางเอกสูญเสียความทรงจำ ได้ภาพยนตร์เรื่องนี้มีผู้กำกับภาพยนตร์สี่คน
ใช่เปล่า
พรจากฟ้าถูกต้องภาพยนตร์เรื่องนี้มีฉากพระเอกกินปลาหมึกดิบด้วย
เฮ้ยผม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 
ภาพยนตร์เรื่องนี้มีนักแสดงรับเชิญคือจุ๋ยวรัตยา
ใครใครจริงอ่ะ
กวนมึนโฮอันต่อไปภาพยนตร์เรื่องนี้พระเอกแบ่งกันจีบนางเอกวันคู่กับวันขี้ เออภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ ยี่สิบหก สาขาดนตรีประกอบยอดเยี่ยม ภาพยนตร์เรื่องนี้มีเพลงประกอบเป็นเพลงของคุณแจ้ดนุพล ถูกต้องภาพยนตร์เรื่องนี้มีนักแสดงโอ้โห อุตะกี้นี้คุณผู้ชมจากตะกี้เล่นเปตองกันตะกี้มีเล่นรักบี้ด้วย ชนกันอุตลุดวุ่นวายเลยฮะเละเทะเลย ทีมเนี้ยเขาได้ไปถึงแปดเรื่องทีมของคุณได้ไปทั้งหมดเจ็ดเรื่องนะครับสิบสี่คะแนนบวกไก่เจ็ดนะครับตามอยู่ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสี่ เอาแหละ ถึงคะแนนจะแตกต่างกันนะครับแต่ผมว่าที่ได้วันนี้มีทั้งความสนุกมีทั้งประสบการณ์แล้วก็เราก็ก้าวกันต่อไปใช่ไหมครับคุณกระทิงครับครับถูกผมบอกเลยว่ายังไงซะถึงแม้จะแพ้จะชนะเราล้มตะกี้คุณล้มไป
ครับ
พอคุณล้มคุณต้องทำยังไงต่อไป
ลุกขึ้นมาใหม่ครับผม ถึงแม้ว่าเกมนี้นะครับพวกเราจะแพ้ไปนะครับแต่กีฬาไม่ได้มีแค่แพ้ชนะนะครับอยู่ที่ใจครับทีมพวกเราแข็งแกร่งใจเต็มร้อยเกมหน้าเราจะลุกขึ้นมาเอาชนะให้ได้ครับ
เออแล้วเราจะสู้เพื่อคุณทรายต่อไป
สู้ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรากลับมานะครับกับเกมสุดท้ายนะครับดวลใบ้ไร้มือ Hollywood Game Night Thailand สักครู่เดียว
สำหรับเกมยิงปั๊บรับบอลนะคะ เกมนี้ทั้งเหนื่อยทั้งสนุกค่ะ ทุกคนในทีมคือเต็มที่มากๆ แต่ว่าต้องให้เครดิตพี่บอยเลยนะคะ ที่คอยช่วยลูกทีมกระซิบบอกตลอดเวลาเลยค่ะ แต่ถึงจะเหนื่อยยังไงนะคะ แต่ทุกคนทำเต็มที่แล้วก็สนุกกับเกมมากเลยค่ะ